อาจารย์วิษณุให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ว่านายกรัฐมนตรีได้ทูลเกล้าถวายร่างพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาผู้แทนราษฎรและขณะนี้ก็ประกาศกลับลงมาแล้วนะครับ ลองฟังข้อความนะครับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า ด้วยนายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลว่าตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่พุทธศักราช 2562 และบัดนี้ได้ปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีที่ 4 อันเป็นปีสุดท้ายของอายุสภาผู้แทนราษฎรแล้ว สมควรยุบสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อันเป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมืองให้แก่ประชาชนโดยเร็ว เพื่อให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง อาศัยอำนาจตามมาตรา 103 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นไว้ดังต่อไปนี้ มาตรา 1 พระราชกฤษฎีกานี้เรียกว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2566 มาตรา 2 พระราชกฤษฎีกานี้ให้ใช้บังคับนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ประกาศก็คือวันนี้ครับ ขออภัยครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้ไว้ณวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2566 แต่ว่าการประกาศเนี่ยมีวันที่ 20 มีนาคมนะครับเนี่ยช่วงท้ายก็จะเห็นว่าผู้สนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ ที่จะต้องพูดคุยกันในรายการต่อวันนี้ก็คือ พอยุบสภาแล้วช่วงเวลาของการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยจะอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่น้อยกว่า 45 วัน และก็ไม่มากกว่า 60 วันนะครับ จะเกิดขึ้นได้ทั้งวันที่ 7 พฤษภาคม หรือวันที่ 14 พฤษภาคม เดี๋ยวกกต.จะประกาศภายใน 5 วันนะครับ